ขอโทษนะจ๊ะที่ผอมไม่ได้ เนื่องจาก กิน ก็ดูสภาพนี้ไปก่อน ดีใจนะครับได้มาไลฟ์สบายๆนะครับถึงอ้าวชิบหายแล้ว พฤติกรรมนี้ไม่สอดคล้องกับนโยบาย กูทำอะไรลงไป ทำอะไร ทำอะไรลงไป
Okay, whoever whoever wins, whoever loses, jumps in the water. Okay?
ช่องพี่มันโดนอืมดีครับผม
Mm-hmm.
อือหือ
Okay. Loser, water.
เออเดี๋ยวผมเป็นกรรมการให้ โอ้โหคิดจะแข่งอะไรดูตัวรถมันจะไปหรือเปล่าวันนี้
Ready?
Wait, wait, you have to give me three seconds
<laughs> Three seconds.
to the skateboard.
โอเค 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 สเก็ตบอร์ดใช่ไหมคะ
อ่ะใช่
One two three
Go
หนึ่งสองสาม
เหมือนเดอะฮักแข่งกับอะไรนะเออ ไอเลี้ยวเหมือนเหมือนเด็กแบบว่าสามขวบแต่ตัวใหญ่แบบสามร้อยโล อ่ะเราไปดูมันโดดน้ำกันนะ จำจำจำ ไอ้โอ้โหของแท้นะครับเขาไม่มีพูดเยอะ เออ
โอ้โห
Good Good boy
<laughs> นี่ รักษาพูด yes very good
Very good.
Not good.
You strong.
อุ้ยนี่นี่ให้ดูว่าบ่อหน้าโดดขนาดไหนนะครับดูดู
หนูก็อยากโดดมากเลยอ่ะ
ดูดูวันนี้ดูดูดูน้ำดูน้ำ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห very deep ด้วย today
Yeah, today really deep.
water
Really deep.
อืม
Fresh ไหมคะ
Yeah.
Yeah.
ไม่ผมว่ามันอยากโดดน้ำอยู่แล้ว
<laughs> หนูก็คิดว่าอย่างนั้น
I almost won.
Almost one.
I almost win.
เดี๋ยวหาบททาซานก่อนครับก่อนตัดผม
Like five seconds, I almost win, huh?
สวัสดีครับ อยู่กับชาลีครับ
You know?
ถึงผมจะแห้งเสีย
I almost win.
อืม
Yeah. นิดหน่อย นิดหน่อย
ขอบคุณมากครับ TikTok บอกไม่ให้ส่งของขวัญครึ่งวันนะครับ ผมทำผิดไปแล้วเมื่อกี้โทษฐาน ทำหน้าทำตาหล่อเกินไป <laughs> แซวแซวแซว <laughs> ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นนี่นี่ดูดูดูนี่พี่หมี ดูไม่ออกหรอว่าขับรถอยู่วิ่ง <laughs> ขอห้ามขับรถไลฟ์ จำไว้ด้วยมันมีกฎอยู่ หุ่นดีว่ะวันนี้
ไกลๆแล้วตา แล้วก็มีคนเดินห้ามขับรถไร
มึงเป็นเบาหวานกับกูแหละตาผ้าบัวแล้วก็ร้อนตีนอ่ะ
เมื่อมันมองตรงนู้นแบบตาแบบ
สายตาสั้นมาก
แม่มึงนอนน้อย
เออเออ
เลี้ยวโดดน้ำไปแล้วนะครับ
มองเลี้ยวเป็นสองคนอ่ะ เออ
เดี๋ยววันนี้ก็จะย้ายของพรุ่ง พรุ่งนี้เราจะไปเริ่มขนของจากที่นู่นมาโดม
น่าจะที่นู่นเลยพี่ ไปแบบกองโจร
สวัสดีนะครับ หืมเห็นเล่นน้ำแล้วคือเป็นใครก็ ต้องอยากเล่นด้วยนะครับเพราะว่ามันดูสนุกมากเลยนะครับ โอ้โห เรือเรือเอียง
Was that good?
เบื่อไหมเพื่อนไลฟ์แบบสบายๆของจริงนะครับไลฟ์แบบเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ยกไอ้อะไรนะไอ้สิบกิโลนะแต่ว่ายกทีก็คือหลายทีมากก็พอยกก็คือเซตหนึ่งก็ให้ได้ประมาณสามร้อยทีไปเลยอ่ะ สามร้อยจริงนะไอ้เร็วนี่คือร้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลยแต่สนุกดีครับ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้กินชานมไข่มุกมากี่วันแล้วนะ
Come.
ผมไม่ได้กินชานมไข่มุกมาเป็นสองอาทิตย์แล้วสองสามอาทิตย์แล้วเนาะใช่
He's so scared.
No, I don't have.
น้องเพื่อนๆดูไลฟ์
แปลว่าอะไรคะแปล ว่าพี่แน็กอยากกินเหรอคะ
There's so many clothes.
แมวครับพรุ่งนี้ไปตรวจเบาหวานครับ
Cookie, tell Hajung, jump, jump.
พี่ฮาจองจับเหรอคะ กุ้งกิ้ง swim
Charlie, tell Hajung, jump, jump.
จำจำสวัสดีนะครับ
You jump พี่พี่ฮาจอง โอ้ไม่ได้
Come on. <laughs> Why so scared?
อืม
Because I want to change my clothes first.
Okay.
ไม่ก็ น้ำมะพร้าวเยอะเกิน
อ๋อ
กินวันละสามสิบขวด
แต่น้ำมะพร้าวอร่อย
อร่อยมากนะครับ
น้ำมะพร้าวแบบ พี่แน็กบินแล้วเหรอคะยังไม่บินนะคะ พี่แน็กยังนั่งอยู่
ไม่บินไม่บินไม่บิน
ไม่บินไม่บินค่ะยังดูได้ค่ะตอนนี้ยังยังไปดูหา
นั่งรถประหลาดแบบไม่ให้บิน
อ่ะใครจะบินช่องใครจะบินก่อนกัน
เออมาดูมาเอ้ยจริงๆนี่ไงถ้าคันชมพูไงไม่บินไม่เห็นใช่ป่ะ
แต่ถ้ามันตึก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 ไม่แน่
อะไรอ่ะมันตึกๆไงอ่ะ
แบบมันได้ยินเสียงเครื่อง
หรอใช่หรอมันนับจากเสียงเครื่องหรอ
ถ้าถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ ถ้าสมมติแบบ background มันขยับ
ไอ้นี่เดี๋ยวระวังหักไม่เราก็โยกนี่ไงเหมือนวิ่ง
ซ้อมซ้อม
เออ
แต่เอาออกไม่ได้ค่ะ อันนี้บัง
ไปยังไงดีให้แบบว่า
พี่แน็กเขาบอกว่าช่องพี่แน็กส่งของขวัญไม่ได้พี่เขาอยากส่งของขวัญอะ
ไม่เป็นไรเพื่อนๆดูเฉยๆให้เราฝึกเปิดไอ้นี่ดิฝึกเปิดสติกเกอร์ background ยังไงนะบอกหน่อยสอนหน่อย
สอนพี่แน็กเปิดสติ๊กเกอร์ background
เปิด background ยังไงนะสติกเกอร์
you ต้องอันดับแรก you ต้องเลือกนี่ก่อน นี่ค่ะ แล้วก็ no no นี่นี่ใช่ไหมคะ นี่พื้นหลัง คลิก พื้นหลังแล้วก็เลือก ใช
อื่ มเปิดด้วยเด็ก background อ่ะ
อ่า พื้นหลังแป๊บนึงนะคะ
สวัสดีนะครับผม
พื้นหลัง ส่วนหนูหนูจะเป็นพี่อยู่ไหนคะ ทะเลเหรอ นี่หนูเป็นทะเลกลาง <laughs> หนูหนูเป็นทะเลกลางวัน
<laughs>
ก็ มันก็ไม่เห็นดิ ไม่หรือว่าเราอยากลอง test ไหมว่ามันจะบินไหม
เราเครื่องเครื่องเราก่อนเลย test
Get you, get you phone stand.
มันจะเตือนเฉยๆเหรอ ไม่เอาอ่ะ ไปดีกว่า ไปทะเล go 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 อ้าวไปทุกคน เสียงเหมือนรถแต๊กๆเหมือนรถไถอยู่บ้านเลยอ่ะ นั่งรถไฟอ่ะ พี่ตัวเล็กทะเลคนละที่
<laughs> ดูดิมันมีผีอยู่ข้างหลัง
อุ้ยชุดหนูเหมาะกับทะเลมากเลย
เฮ้ยเนี่ยจริงๆเนี่ย เอ็ม วี อะแค่นี้เลย ไม่ต้องลงทุนอะไรแล้วเนี่ยแหละไหนดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย เอ็ม วี
เย่เนี่ยจริงๆทะเลก็เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เย่ ตื้อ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 
เอ็ม วีแค่นี้เลย
มีพี่หมีด้วยมีพี่หมีด้วยพี่หมีไม่จับอ่ะ จับพี่หมี โอ้โห ตอนนี้แบบลมทะเลแบบ
ไปทำนานะครับ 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 ไปทำนานะครับ
คือคลื่นลมทะเลแรงมากแล้วก็ เดี๋ยว วันนี้วันนี้ไถเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำนาใช่ไหมคะ
ใช่
วันนี้ไถก่อนนะคะพรุ่งนี้ก็ทำ
นี่กำลังอยู่บนรถแทรกเตอร์กันอยู่
พี่แม็กซ์ช่วยกัน
อ้าว
ค่ะ คนละเมืองค่ะ
ไม่ได้เอากุญแจมา
รีโมทเหรอคะ กลับไปเอาค่ะ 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 ทะเลเราไกลมากค่ะทุกคน คือหนูรออยู่นี่อะไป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 เที่ยวดีกว่าทุกคนไปเที่ยวไปเที่ยว
ไปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวขี่กลับไปเอา ไปไล่แถวนู้น เออเออ พรุ่งนี้นะครับขอให้เป็นวันที่ดีนะครับถ่ายมิวสิกวิดีโอขอให้ฝนไม่ตก แต่ถ้าแดดไม่ร้อนแบบนี้ดีเลยนะ จ้าบเลยแต่คิดว่าไม่น่ารอดพรุ่งนี้น่าจะร้อนแบบ
อืม ร้อนก็ดี หุยคงร้อนมากๆขนาดวันนั้นที่ไปที่พวกหนูไปดูโล
อ่า
ที่ลงไปบล็อกอะ ที่แบบ โอ้โหแต่ว่าช่วงเวลาแบบ
เหมือนผีหลอกเลยดูดิ เปลี่ยนก่อนกดอันไหนนะ
เอ่อรูปรูปปากกา ใช่ อือหือเอาไปทะเลกลางวันค่ะทะเลกลางวันสวย เย้ ใช่เลยค่ะโยโอเค
มี
นี่ลงนี่ อยากท้าทายระบบให้ถ่ายพี่แน็กขับรถอย่างเงี้ยแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยโอ้โห
เออ
คงจะแบบบล็อกไปอีกสิบวันอะ
นี่ซอยที่เพื่อนๆเคยเห็นครับสวยไหมครับผมไม่เห็นอะไรเลย เม
ทะเลทะเล ทะเลทะเล โอเคทะเลเดียวกัน
โอ้ยนี่ไม่ได้ขี่ครึ่งปีแล้วมั้งเนี่ยคันเนี้ย
คันนี้แบบ
โอ้ยนี่ไม่ได้ขี่ครึ่งปีแล้วมั้งเนี่ยคันเนี้ย
คันนี้แบบ น้ำมะพร้าวค่ะน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวแบบ ว้าว น้ำมะพร้าวเอาน้ำเอา พี่แน็กไลฟ์หน้านิ่งมาก หนูได้กินน้ำมะพร้าวด้วยค่ะพี่แน็ก พี่แน็กไม่มีน้ำมะพร้าวให้กิน
ไม่มี วันนี้คนเยอะนะ
ใช่วันนี้เยอะมากๆ
เย้มีของผมไหมเนี่ย อ่าเวลา พรไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่เวลาพรไลฟ์อยู่
ย่าไลฟ์
อ่า แม่ไปเที่ยวทะเลเหรอเนี่ย
อ๋อวันนี้ไปทะเล
อืมไอ้ประตานจะไม่รอดอยู่แล้วเนี่ยประตานตัวแข็งโป๊กเลย
You want go to ทะเล camping ไง You say
Toilet camping ไป toilet camping
ทะเล Yeah no toilet กุญแจอย่าลืมกุญแจนะคะ พี่แน็กอยู่ทะเลช่วงเช้า แล้ว
จะเกตแล้วอยู่เนี่ยไป
เมื่อวานเจอของขิงที่ฟิวเจอร์แล้วนั่งคนจำหนูตัวจริงได้อย่างน้อยอ่ะขอบคุณค่ะ เอาไม่ไม่ไม่เอากุญแจแล้ว
ต้องไปขอพี่ซัน
นี่ไงนู่นเราเจอคนอู้แล้ว
เออ ไม่ผมไลฟ์ตามคำรับผิดชอบเพื่อนๆอยู่ พี่ก้าเดี๋ยวยกของไปนู่นใช่ไหม อันนี้อะไรพี่
เตรียมของขึ้นรถครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวเตรียมนี่เราจะใช้รถนี่กันนะครับผมอ้าว ลงรถแล้วแป๊บนะ นี่ เรามาใช้รถนี่กันรถรถตู้ต้องแบบนี้ครับมันคลาสสิกเท่กว่า
คันนี้คลาสสิกแล้วนะ
จริงๆมันต้องใช้แบบนี้ไปใช้แบบแบบนู้นเบื่อแล้ว
ข้างหลังคลาสสิก
ต้องขี่แบบนี้นั่งสบายด้วย
พิธีกรร่วมสองคนไลฟ์อยู่
ไล <laughs> ขอโทษนะคะ เราเริ่มร็อกของเราแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็คือไลฟ์บอกทุกคนค่ะว่าเรามีการถ่าย pre-production ให้เพื่อนๆดูด้วย
อ่า
นี่
ซึ่งการไลฟ์อันนี้ก็คืออยู่ใน
ช่วงโปรโมทเพลงกะเพราหมูกรอบ
อ่า ช่วงโปรโมทเพลงก็คืออยู่ในส่วนของการทำงานด้วย
ใช
เพิ่งเค่ยไลฟ์แบบไม่ต้องพูดอะไรไม่ได้สนใจอะไรก็ดีเหมือนกันนะดูสบาย
จริงปะเนี่ย
นี่ทะเล
ดี
อ่า
ด้วย
สวัสดีนะคะทุกคน อันไหนบอกบอกแบบว่าคอนเซ็ปต์เพลงนี้คร่าวๆหน่อย
ไหนใครใครใครมีลิปติดตัวบ้าง
ไม่มีเลยนี่คือเราถ่ายมาแบบ
โอ้ หนูมีอยู่ไหนอยู่นู่น
real ๆเลยนะเนี่ย อ่ะคอนเซ็ปต์
อืม
คอนเซปต์ก็คือ
เพลงนี้เป็นยังไงคะ
คือ เราอ่ะได้ยินมาว่า ไม่ความจริงคือวันอะต้องบอกทุกคนก่อนวันอะเราพยายามหาวัน
นี่ไปย้อมผมร้านเดียวกันไหมเนี่ยโดมกับไอ้คุงขิงเนี่ย
วันวันที่มันคล้องวันอื่นอยู่แต่มันไม่เจอก็เลยได้วันอังคารกับเสาร์
อ่า
แล้วบังเอิญว่าตรงว่าอุ้ยวันอังคารกับเสาร์อ๋อรักกันไม่ได้
ไอออฟแย่งข้าวไอหมีกินอยู่
อ่า
ปล่อยเอ้ยไม่เป็นไรเพราะว่า
ได้ได้มันเป็นชื่อเพลงมันเป็นชื่อเพลง
อังคารกับเสาร์รักกันไม่ได้ประมาณนี้
อ่ะแล้วใครเกิดวันอังคารคะ
ข้าวฟ่าง
ใช่พ่อเกิดวันอังคารตอบ
พี่แน็กก็เกิดวันอังคาร
ถูกต้องแล้วของคิงเกิดวันอะไร
แม่ เกิดวันอังคารใช่ไหม อืม ไอหมีกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ชาลีเกิดวันอังคาร
มัน มันจะมาขอกินอย่างเดียวเลย
เออ เออมันมันอร่อยมัน
ผมไม่ได้กินอะไรเลยตอนนี้
อืม เนี่ยผมชอบคันนี้มากนะเอาจริงนะผมชอบรถตู้คันนี้มากมันดูแบบ มันเน่าดีนะครับผม แล้วก็เวลาเราขี่เราก็จะได้กลิ่นดีเซลเข้าไปตลอดเวลา
ทุกคนคะหนูจะไปดำเนินรายการแล้วนะคะ
ตอนนี้เป็นพิธีกรร่วมก็คืออู้งานนะคะไลฟ์อยู่นั่นอันนี้ก็เป็นพระเอก
อุ๊ยแต่หนูเพิ่งเอากุญแจมา
เอ็ม วี ของเรา อันนี้เป็นพระเอก เอ็ม วีของเรา
สวัสดีครับก็มาเล่าข่าวก่อนพรุ่งนี้นะครับเราจะไป เฮ้ยเรามีไมค์ดีเจของใครวะเนี่ย
ไม่รู้โดมหยิบมา
พี่ซัน
เอ้าพี่แซมมีไมค์ ดี เจ ไอ ด้วยเหรอเนี่ย ก็เดี๋ยว โอ้โหเอากูไปกดโดนอะไรวะเนี่ยไม่มันปิดไมค์แล้วมั้งเนี่ย
เอาพูดก่อน
สีเนี่ย
ไม่เป็น กดอีกทีนึงให้มัน record ลงตัว
อ่า
อันนี้ไฟมันยังไม่ขึ้นเลยป่ะเนี่ย
สีน้ำเงินขึ้นไหม
พี่แน็กเขาบอกว่าให้เอาลองเอาเป็นวันพระกับวันโกน
ไม่ขึ้น ขึ้นขึ้น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงหน้าเพลงหน้าเดี๋ยววันวันพัก
เขาบอกว่า หรือ
วันพระกับ
ก็
ว่าเขาบอกว่าวันเข้าพรรษานั้นตือ
วันโกน วัน
อืม
ดือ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 
ดื้อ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 
ช่างเชื่อมก็เชื่อมไม่หยุดเลย
เปิดไมค์หรือยังคะ
หลังคา เปิดแล้วเปิดแล้วนี่ช่วงนี้ให้ดูให้ดูน้ำระบายนะครับผม
เปิดตรงไหนอ่ะ
ไม่ฝั่งโน้นฝั่งโน้นไป
อ๋อโอเค
จริงๆขอลิฟต์หน่อยดิใครก็ได้ขอลิฟต์ก่อนเหมือนคนใกล้ตายเลยตอนเนี้ย
เราก็ใช้ฟิลเตอร์ดิ มาขึ้นสีแดงอ่ะโดม
สีแดงอันนี้มันเป็น record ลงเครื่องไม่ปิดไปเลย กด
ปิดไงอ๋อโอเค
อ่า ได้ฝั่งนี้
ได้อะงั้นเราเอา มันไม่เอาไว้อย่างนี้
สวัสดีนะครับ
ได้ไหม
ผมยาวก็ยังหล่ออยู่นะครับผม
มาค่ะเมื่อกี้นะเราเห็นก้อนฟางกันอยู่ตรงนั้นแหละเราจะพาไปดูว่าเราเอามาทำอะไรกัน คือ เอ็ม วี นี้ทำไมต้องใช้ฟางด้วยทุกคนสงสัยไหม สบายดีไหมคะ เราเอาก้อนฟางมาทำอะไร เป็นความลับที่บอกไม่ได้
อื ม
เดี๋ยวของความลับ อ่าทุกคนตอนนี้ก้อนฟางเราอ่ะมีไว้ ใครอยากรู้ไปดูใน เอ็ม วี
ฝนตกแล้วนะครับผม
เออ ยังไงต่อดีล่ะ บอกเลยเรา
อ่ะขอบคุณมาก
Thank you.
ด้วยแล้วก็ แต่เราต้องมาดูว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างในการทำ
อุ้ย
เอ็ม วี ตัวหนึ่งใช่ไหมคะพี่แน็ก เอ็ม วีเอ็ม
ใช่ไม่ได้ฟังอะไรนะ
วีหนึ่งต้อง เอ็ม วี หนึ่งเนี่ยก่อนที่จะทำ เอ็ม วี คือเราต้องเตรียมอะไรบ้างต้องมีอะไรบ้าง
ก็คือสำหรับเราเป็น เราเป็นกอง เอ็ม วี งบน้อย
กองเถื่อน
เป็นกองเป็นกอง เอ็ม วี ที่ที่เรียกว่าไม่ลงทุนเลยก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็มีลงแรงลงอะไรอยู่แล้วแต่ว่าคือไม่ได้ลงทุนสิ่งของอะไรมากมาย
อ่า อ่า
ก็กองฟางนี่คือเตรียมมาให้ผมแพ้นะผมจะได้ตายตั้งแต่ตอนเริ่มงานนะครับผมผมโดนกองฟางนี้ไม่ได้นะครับตั้งแต่โตมาเพราะว่ามันคันมากเลย อืม
หนูเนี่ยชินกับกองฟางมากเพราะว่ากินบ่อย
เออเพราะอะไร เออใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
<laughs> เออ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่าย เอ็ม วี ชื่ออังคารกับเสาร์
ค่ะแล้วพี่เดินไปไหน
ก็ เดินไปหลอมเมื่อยแขนยกนี่ เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้
มีคนอยู่บนหลังคานะครับ
เฮ้ยไทยมีราคาเหรอเสา
เมื่อวาน
นอนมาแล้ว
น้ำรั่วสองบ้านนะครับไอ้โทบี้นอนนอน ตีตีสี่มันส่งวิดีโอมาพี่แดกน้ำน้ำรั่ว ผมก็ไม่ไม่สนใจมันเพราะว่าบ้านกูก็รั่วเหมือนกัน
มันเกี่ยวอะไรกับ behind the scene คะ ทุกคนคะอันนี้ก็คือ
ผมคือประมาณว่า ถ้าเป็นไม่ได้นะครับอย่าไปเสียดายมันนะครับต้นไม้ต้นใหญ่ๆที่มันอยู่บนหลังคงหลังคาอะไรพวกนี้นะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมน่ารักต้นไม้นะแต่เอาจริงนะถ้าถ้าเป็นไปได้นะครับ ตัดดีกว่าเพราะว่ามันมีสิทธิ์เกิดนู่นเกิดนี่ได้ ต้นมันใหญ่นะแล้วมันแบบคุมหลังคาบ้านนะครับผมเวลามันหักทีบางทีเนี่ยเราไม่รู้มันก็ตกมาแล้วหลังคาบ้านเราก็เป็น ไอ้กระเบื้องไอ้แบบเนี้ยมันก็ โบราณด้วย มันไม่ได้ใกล้นะครับผมต้นไม้คือคุมหลังคาบ้านเลยนะครับก็เลยรู้สึกว่าจริงๆถ้าใครไปไปเสียดายไม่ได้ถ้ามันเกิดอันตรายขึ้นมามันมันจะไอ้นี่มากกว่า แต่มันสวยจริงนะเพื่อนดูดิต้นไม้มันอยู่ข้างบนกันอะ สิวหล่อ เอาจริงหน้าตากำลังหล่อเนี่ยไปถ่าย เอ็ม วี ตอนนี้เลยได้ปะเนี่ย
หล่อมากหล่อมากเลย
จริงๆตอนนี้หน้าตาก็กำลังหล่อนะคะ
เป็นเอ็มวี เกี่ยวกับการโดดน้ำ
จริงๆดูดิ
เป็น เอ็ม วี เกี่ยวกับการโดดน้ำ
อืม
คือทุกอย่างเวลาเราทำอะไรรู้สึกว่าอุ้ยจริงๆ เอ็ม วี แค่นี้ก็ได้แต่จริงๆไม่ได้นะคะเราต้องแบบจัดเต็มให้เพื่อนๆดู
อืม อ่าแต่พี่แน็กบอกว่าง่ายๆสบายๆมาก
ผมเล็งจริงคือกะ สบายๆก็คือกะแค่แบบว่าเป็น
ใช่ เป็นเก็บภาพบรรยากาศ
ลิริกวิดีโอเลย แต่ว่าคือพอถึงเวลาจริงก็คือแบบเอาไปถ่ายไปถ่ายจริงๆหน่อยถ่ายก็ feel สบายๆเอารถพรุ่งนี้เราจะใช้ไม่ใช้กระบะดีๆแล้วเราใช้รถตรงฟงเลย
อืม
อ่า
เป็นรถที่ผมชอบขี่มากนะครับแต่ก่อนผมไปถ่ายพรีเซนเตอร์มาขี่ตรงฟงคันนี้นะ
หมายถึงขับไปทำงาน
เอาคัน
คันนี้ขี่ไปทำงานจริงๆเลยถ้าใครหลายคนเห็นก็
เฮ้ยคันนี้มีประวัติเห็นไหมคะ
เออ
จะรู้อืมตรงฟงไอ้ตรงฟงกระบะเน่าๆเก่าๆนั่นครับ คันไม่กี่บาทชอบชอบ
เดี๋ยวพาทุกคนไปดูตรงทรง
แล้ว เอ็มวี ต่อไปก็เป็นตรงฟงคันนี้ต่อสีขาวนี้เอาไว้ขนเหล็กเป็นรถขนขนเหล็กประจำ
ขนพี่ตาลด้วยเปล่าคันนี้
เออขนพิตาลด้วยนี่
พาทุกคนไปดูตรงทรง
ได้ไปค่ะ
เมื่อกี้เราค้างที่ไหนนะเราค้างบอกว่าอ๋อจะพาทุกคนไปดู
ตรงฟงกับใช่
production ตรงด้านใน
ว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรเอ้ยเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง
ไป let's go
ไอ้นี่ขี่มันสุดสองคันนี้ขี่มันสุดครับ คันนี้ก็ขี่มันครับใครเคยขี่บ้าง เขาเรียกว่าเต่าล่างนะครับ ผมมีเต่าล่างนี่หลายตัว อันนี้เน่านะครับโต๊ะสนุกนะครับปล่อยตากฝน เต่าลาก อันนี้ทาสีอะไรดีเดี๋ยวน่ารัก อันนี้ทำสีเดียวกับ เฮ้ยเรามาเดินตากฝนกันทำไมวะเนี่ย
แล้วพี่เดินตามมาทำไมเนี่ย
นี่ไงพอดีเลยใครฝากปิดประตูบ้านนู้นหน่อยไอ้บ้านยกสูงอ่ะมันไม่ได้ปิดประตูหลายวันแล้ว เออ เนี่ยนี่ไงเดี๋ยวจะให้เลียวย้ายมาอยู่สตูดิโอนี้แทน เหมาะเลยไอ้เลียวใส่ผ้าขาวม้านะครับแล้วก็ อยู่ในนี้ไปเลย
นะคะที่เราจะใช้ถ่าย ก็เดี๋ยวกองฟางที่เห็น
โอ้ยสวยมาก
ที่แล้วก็
พี่แน็กแพงปะเก้าอี้สีฟ้า
อุปกรณ์ใช้เลยแล้วก็
โคตรสบายลองนั่งดูดิ
มีหลายๆ
ไม่แพง
ก็ไม่ไกลมากค่ะอยู่ในกรุงเทพแถวๆแบบแถวแถวบ้าน
ไอ้โทบี้นะครับผมมันนอนหลังนี้นะไม่รู้ประวัตินะครับผมก็ไปนอนวันแรกคืนแรกโดนผีหลอกเลยนะครับผมบอกว่าผีดึงขาแล้วก็จับเอว
เขาบอกว่า
คืนแรกมันโดนผีจับขาจับเอวเลย
หนูหนูฟังมาน้อง
มันไม่น่าหลอกด้วยนะเพราะน้องไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆนะครับมันนึกว่ารีสอร์ทบ้างเนี่ยมาปุ๊บเลือกหลังนี้ก่อนไอเราบอกให้มันนอนหลังนู้น
น้องบอกว่าในฝันนะน้องตื่นมาแล้วน้องก็เห็นกระจกในฝันนะเห็นกระจกแล้วน้องทำท่าให้ดูไว้น้อง
เออ
อยู่อย่างเงี้ย
น่ากลัวมากอ่ะ
อยู่อย่างเงี้ยแล้วน้องก็เลยวิ่งออกมาข้างนอกมาหาแม่กับแม่กับน้องหนูอะ
เออ
แล้วก็แล้วก็
เออ
เวลาลุกจะรู้สึกว่า
โดนขยับไม่ได้เหมือนบางทีคนร่างกายมันแบบว่าเหนื่อยๆหน่อยมันก็ไอ้นี่ได้
เหมือนมีใช่เหมือนโดน
เออ เพื่อนๆบอกชอบบ้านไม้แต่บ้านบ้านไม้นี่ข้างในข้างในสวยเนี่ยเดี๋ยวไอ้เรียวมาอยู่หลังนี้แทน
ไหนขอดูข้างในหน่อยสิคะ
อ่ะเข้าไปดูเลย เดี๋ยวเอาเครื่อง
อุ้ยมีงู
เดี๋ยวอุปกรณ์ทำเพลงมาไว้ในนี้แทนอ้าวเต็มไปแล้วเว้ย
อยู่ยังไง
อุ้ย
อยู่ยังไง
รูปอะไรหล่อจังเลย
โอ้
ไปหลบฝนกัน นี่นะฮะ หลังคาบายช่างยุ้ย หลังคาสวยนะครับผมทรงจั่วทำอ้อมเสาเลยนะครับ
ครอบเสาไปเลย เก่งมาก
จริงๆนะ อ้าว
ฝั่งนู้นเขาทำอะไรกัน
เขาบอกว่า ไลฟ์ผมเป็นอันตราย กูทำอะไรไปอีกแล้วเนี่ย มันมีเตือนไหมเพื่อนๆเครื่องผมมันเตือนบอกว่า มันมีเตือนไหม